เอาละกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาจับน้องหมาป่าที่แดนหิมะนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับว่าจะจับยากกันไหม ไอ้ตะไลไฟลุก แม่ง เออ มาดิหนีไปไหนเชี่ยโห ไททัน ถูกใจหมดทุกคน เอ๊ะงูจะขึ้นมาได้ไหม แหมนั่งพักอยู่ดีๆนะครับ อยู่ดีมันก็มาฉกตูด เฮ้ย จะบ้า เอ๊ะมาเนี่ย หนีไปไหน แตกหนึ่ง อือสวย โอเค เรามาถึงแดนหิมะแล้วมันหนาวไปไปทางนู้น อุ้ยตอนนี้เราเจอหมาป่าแล้วนะครับ มาดิ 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 เฮ้ย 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 ขี่ขี่ไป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  อ่า shit โอเคครับ รอจังหวะแล้วก็ใส่โบล่าไปเลย อืมนี่ ได้แล้วครับทุกคน โอ้โห เชี่ย เหนื่อย <laughs> เหนื่อยในชีวิตจริง นี่เอายาคูณสิบมาให้น้องด้วยนะ โอเคครับได้แล้วครับหมาป่า ขี่เลย นี่ อย่างเท่ อือหือเป็นไงครับทุกคนเนี่ยแต่ตอนนี้หนักตัว <laughs> เดี๋ยวเอาน้องไปไว้ตรงนั้นกันเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน เอาไว้ที่ปลอดภัยนะครับเดี๋ยวน้องตุยเย่ โอเคเดี๋ยวสั่งให้น้องอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะ นี่ โอ้โหวิ่งเร็วมากๆเลยครับ โอเคเดี๋ยว อี พี หน้านะครับเราก็จะพาน้องหมาเนี่ยไปลงถ้ำกันนะครับ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปต่อๆไปด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าและ อี พี หน้าครับวู้ฮู้บ๊ายบาย อี พี หน้าพาไปลงถ้ำครับ